เนื้อหาในคลิปนี้จะอธิบายเกี่ยวกับคำสั่งควบคุมการทำงานของโปรแกรม ในการเขียนโปรแกรมโดยทั่วไป นอกจากเราจะเขียนคำสั่ง ให้เครื่องทำงานเรียงตามลำดับแล้ว เราจะมีคำสั่งควบคุมการทำงานของโปรแกรมอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งในคำสั่งจะมีการตรวจสอบเงื่อนไขการทำงาน เพื่อควบคุมทิศทางในการทำงานของโปรแกรม ซึ่งการตัดสินใจต่างๆนั้นเราจะใช้การทดสอบทางบูลีน ดังนั้นในการเขียนโปรแกรมนะคะเพื่อควบคุมการทำงานเนี่ยจะต้องมีตัวดำเนินการแบบบูลีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยผลของการทดสอบเงื่อนไข ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จเท่านั้นนะคะคำสั่งควบคุมการทำงานของโปรแกรม จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือคำสั่งเงื่อนไข ซึ่งเป็นคำสั่งที่เราเขียนขึ้นมาเพื่อให้เครื่องเลือกทำงาน โดยพิจารณาจากเงื่อนไขที่เราระบุเอาไว้นะคะคำสั่งที่อยู่ในกลุ่มนี้ ก็อย่างเช่นคำสั่ง if เราจะใช้กรณีที่เรามีทางเลือกเพียงทางเดียวคำสั่ง if else จะใช้ในกรณีที่เรามีทางเลือก 2 ทางเลือกคำสั่ง if else if หรือเรียกว่า nested if เราจะใช้เมื่อเรามีทางเลือกหลายๆทางเลือกให้เลือกทำงาน แล้วก็มีคำสั่ง switch อีกคำสั่งหนึ่งนะคะคำสั่งควบคุมอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าคำสั่งทำซ้ำหรือว่า loop กลุ่มนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่เราใช้สำหรับกำหนดให้โปรแกรมทำงานเป็นวงรอบ ก็คือในการทำงานบางครั้ง เราอาจจะต้องการให้โปรแกรมทำคำสั่งใดคำสั่งหนึ่ง หลายๆรอบ นะคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะสร้างเงื่อนไขขึ้นมา เพื่อให้โปรแกรมทำงาน เป็นวงรอบ หรือทำงานตามจำนวนรอบที่เราต้องการได้ ค่ะ เมื่อครบตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกจากวงรอบนั้น ไปทำงานคำสั่ง ถัดไป ซึ่งคำสั่งที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยคำสั่ง for คำสั่ง while แล้วก็คำสั่ง do while เรามาดูคำสั่งในกลุ่มแรกนะคะ คำสั่งควบคุม แบบเงื่อนไข นะคะ คำสั่งประเภทนี้จะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ หรือเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบเงื่อนไข เพื่อให้เครื่องเลือกทำงาน ว่าจะให้ทำงานในส่วนใด ซึ่งการตรวจสอบเงื่อนไขนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ จะออกมาเป็นจริงหรือเท็จ นั่นก็คือเราก็จะต้อง สร้าง เงื่อนไขขึ้นมาว่า เมื่อเครื่องทำการตรวจสอบเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง เราต้องการให้เครื่องทำคำสั่งอะไรบ้าง หรือเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ เราต้องการให้เครื่องทำคำสั่งอะไรบ้าง นั่นเอง นะคะ มาดูคำสั่งแรก ของคำสั่งควบคุมแบบเงื่อนไข คำสั่ง if นะคะ ประโยคคำสั่ง if นี้เราจะใช้กรณีที่ มีทางเลือกเพียงทางเดียว รูปแบบของคำสั่ง นะคะ ก็จะเขียนตามรูปแบบนี้ก็คือ if ตามด้วยเงื่อนไขที่เราต้องการจะ ตรวจสอบ เมื่อเราทำการตรวจสอบเงื่อนไขแล้ว เงื่อนไขเป็นจริง เราต้องการให้ทำคำสั่งอะไร ก็จะใส่คำสั่งที่เราต้องการให้ทำใน ขอบเขตของประโยคคำสั่ง if ในส่วนที่เป็นจริง ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของคำสั่งที่1นะคะ ตามรูปแบบ แต่ถ้าหากว่าตรวจสอบเงื่อนไขแล้ว เงื่อนไขเป็นเท็จ ก็จะลงมาทำที่คำสั่งที่2นะคะ ลองดูที่ flowchart นะคะ แสดงการทำงานของคำสั่งเงื่อนไข if การทำงานก็เริ่มด้วยการ ตรวจสอบเงื่อนไข หากเงื่อนไข ที่เราตรวจสอบเป็นจริง ก็จะลงมาทำคำสั่งที่ 1 ซึ่งคำสั่งที่ 1 ตรงนี้เนี่ยอาจจะมี 1 คำสั่งหรือมากกว่า 1 คำสั่งก็ได้ นะคะ จะสั่งให้ทำคำสั่งอะไรบ้างก็ใส่เข้าไป เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะลงมาทำในส่วนคำสั่งที่ 2 แต่ถ้าเกิดว่าทำการตรวจสอบเงื่อนไขแล้ว เงื่อนไขเป็นเท็จ ก็จะข้าม การทำงานในส่วนคำสั่งที่ 1 ออกมาทำที่คำสั่งที่ 2 ได้เลยทันที นี่คือโครงสร้างการทำงานของ ประโยคคำสั่ง if นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างโปรแกรม ในตัวอย่าง สมมติว่าจะเป็นการรับข้อมูลคะแนนสอบของนักเรียนเข้ามา ตั้งชื่อตัวแปรว่า score เก็บข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็ม รับคะแนนสอบเข้ามา ซึ่งเรากำหนดคะแนนสอบ คะแนนเต็ม 10 นะคะ เรามาสร้างเงื่อนไขว่าถ้าคะแนน มากกว่าหรือเท่ากับ 5 คะแนน เราตั้งเงื่อนไขว่าถ้านักเรียนคนใดได้คะแนนตั้งแต่ 5 คะแนนขึ้นไปเนี่ย ถือว่าสอบผ่าน ใช่ไหมคะ ให้แสดงคำว่าผ่าน แล้วก็แสดงคำว่าดีนะคะ รูปแบบของการเขียน นะคะเราก็ขึ้นประโยคคำสั่งว่า if ตามด้วยเงื่อนไข นะคะ ในตัวอย่างก็คือ if score มากกว่าหรือเท่ากับ 5 นี่คือเงื่อนไข นะคะ ถ้าทำการทดสอบแล้วเงื่อนไขเป็นจริง ก็จะทำคำสั่งที่อยู่ใน scope ของ if ก็คืออยู่ในเครื่องหมาย ปีกกาเปิดปิดคู่นี้นะคะ โดยมีอยู่ 2 คำสั่ง ที่ให้ทำ เมื่อทำการทดสอบแล้วเงื่อนไขเป็นจริง ก็คือให้แสดงคำว่า pass แล้วก็ให้แสดงคำว่า good ออกมา เมื่อแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกจาก scope ของคำสั่ง if มาทำคำสั่งถัดลงมา ก็คือ คำสั่งแสดงคำว่า end program ลองดูผลลัพธ์นะคะ เมื่อรันโปรแกรม ถ้าเราป้อนคะแนนสอบเป็น 7 นะคะสมมติว่าเราป้อนคะแนนสอบเป็น 7 นะคะ การทำงานก็คือตอนนี้เลข 7 เนี่ยจะถูกเก็บไว้ที่ตัวแปร score ใช่ไหมคะ ก็จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขก็คือ score มากกว่าเท่ากับ 5 ไหม ก็คือ 7 มากกว่าเท่ากับ 5 จริงหรือไม่ ถ้าเป็นจริงก็จะแสดงข้อความ 2 บรรทัดนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นผลลัพธ์สังเกตผลลัพธ์นะคะ เราป้อนคะแนนเป็น 7 เงื่อนไขนี้เป็นจริง ก็จะแสดงข้อความคำว่า pass กับ good ออกมา แล้วก็แสดง end โปรแกรม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราป้อนคะแนนสอบเป็น 3 ก็จะนำไปทดสอบในประโยคเงื่อนไข 3 มากกว่าหรือเท่ากับ 5 เป็นจริงหรือเป็นเท็จใช่ไหมคะ การทดสอบเงื่อนไขก็คือคำตอบออกมาว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นจากประโยคนี้ถ้าสกอร์ของเรามีค่าเป็น 3 แสดงว่าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จใช่ไหมคะ เมื่อเป็นเท็จการทำงานก็จะข้ามมาที่บรรทัดแสดงคำว่า end program นะคะ โดยที่จะข้ามนะคะ ข้าม 2 คำสั่งนี้นะคะ เพราะ 2 คำสั่งนี้อยู่ในขอบเขตของเงื่อนไขเป็นจริง แต่การทดสอบตอนนี้สกอร์ของเรามีค่าเป็น 3 ถือว่าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จ เมื่อเป็นเท็จก็จะออกจากขอบเขตของ if มาแสดงที่มาทำงานที่คำสั่งถัดลงมาเพราะให้เราสังเกตการทำงานนะคะ ทีนี้ถ้าเราดูอีกทีหนึ่งนะคะ เปรียบเทียบผลลัพธ์ของทั้งสองตัวอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ สังเกตที่บรรทัดข้างล่างเห็นไหมคะ end โปรแกรมจะถูกแสดงทั้งสองกรณี นั่นแปลว่าการทำงานเมื่อเครื่องทำการตรวจสอบเงื่อนไขแล้ว เงื่อนไขเป็นจริง จะทำงานภายในสโคปของคำสั่ง if ตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะออกมาทำคำสั่งถัดลงมา แล้วก็จบการทำงาน แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ ไม่ทำคำสั่งในสโคป if ตรงนี้ แต่จะออกมาทำคำสั่งถัดลงมาเลยนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจริงหรือเท็จคำสั่งสุดท้ายตรงนี้ก็จะถูกดำเนินการเหมือนกันนะคะ นี่คือตัวอย่างของการใช้ ประโยคคำสั่ง if นะคะสำหรับตรวจสอบเงื่อนไข เพื่อเลือกทำงาน กรณีที่เรามีทางเลือกเดียว โอเคค่ะ คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ